มามาเร็วมาเร็ว อะไรลูก ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้องๆโอเควันนี้แม่และน้องดิมนะชวนน้องๆมาเล่นนี่ มันคือต้นคริสต์มาสวิทยาศาสตร์นะอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่นอ่ะโอเคแม่ซื้อมาแบบเป็นกล่อง่นะในหนึ่งกล่องมันจะมีสามชิ้นซึ่งเป็นสามชิ้นที่ไม่ซ้ำกันแม่ก็เลยเอามาสองกล่องก็จะมีหกแบบด้วยกันเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทำห้าแบบนะ
โอ้ย นี
<laughs> อีกแบบนึงขอกักไว้ก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนของที่เขาให้มานะทุกคนมันก็จะมีต้นไม้แบบนี้นะแล้วก็ มีอ่าอันนี้จะเป็นฐานที่ใส่
มีน้ำ
อ่าเป็นฐานที่ใส่ต้นไม้แล้วก็มีน้ำนะน้ำน่าจะเป็นน้ำที่ผสมอะไรมาแล้วล่ะอ่ะโอเคก็มีเท่านี้วิธีการคือเขาให้เอาต้นไม้แบบนี้ที่แบบคล้ายเหมือนกันอะเสียบลงไปนะทุกคนเสียบลงไปแบบนี้แล้วก็ให้เราอะปักต้นไม้ลงไป อ่า ปักต้นไม้ลงไปแบบนี้นะทุกคนนี่เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเอาน้ำเนี้ยหนึ่งถุงเทลงไปแล้วเราก็รอดูต้นคริสต์มาสของเรามันจะค่อยๆโตขึ้นมาอ่าโอเคใช่มีทำถูกครับเสร็จแล้วน้องดิมก็ใส่รูนี้เลยรูที่มันเป็นแบบเห็นไหมเขาจะมีรูให้เราใส่อ่ะใส่เลยครับ เราอันนี้เราจะมาโชว์ทั้งหมดห้าชุดกันเลยนะโอเค อ่ะแม่จะบอกก่อนวิธีการก็คือแบบนี้แต่ทีนี้วิธีของแม่แม่จะเอาน้ำทั้งหมดเทลงใส่ถ้วยนี้นะทุกคนแล้วแม่จะเอาต้นน่ะ อ่าต้นเนี้ยมาจุ่มน้ำก่อนแล้วแม่ถึงจะประกอบแล้วแม่ก็จะเอามาปักนะแม่คิดว่ามันน่าจะขึ้นได้เร็วกว่าอ่าอันนี้คิดเอาเองนะ เพราะว่าการทำงานของเขาก็คือปล่อยให้น้ำอ่ะค่อยๆซึมขึ้นมาแล้วมันก็จะมีผลิขึ้นมาใช่ไหมนั่นหมายความว่าถ้าแล้วถ้าเราอ่ะเอาน้ำจุ่มลงไปแบบเนี้ยน้ำมันก็ซึมมาไวถูกปะถ้างั้นต้นมันก็จะขึ้นไวทุกคนคิดเหมือนแม่ไหมอ่ะเราลองมาเล่นวิธีแบบแม่กันนะ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะเทน้ำเทน้ำใส่ในนี้ทั้งหมดเลยนะห้าต้นก็จะมีน้ำห้าถุงนะ อ่ะโอเคแม่เดี๋ยวแม่จะเอาต้นมาเรียงตรงนี้เลยนะให้น้องๆได้ดูด้วยกัน อ่าเดี๋ยวแม่จะเริ่มจากอันนี้ละกันนะน้องดิม น้องดิมทำแบบแม่นะน้องดิมเอาคู่นี้ใช่ไหมเอาจุ่มลงไปแบบนี้ลูกอุ้ยอุ้ยจุ่มลงไปปุ๊บมันอุ้ยต้องรีบนะทุกคนดูดูพอจุ่มลงไปปุ๊บมันมืดเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แล้วแม่ก็จะเอาปักลงไปเลยนะ แบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีสีมันมีสีเอ๊ะแม่ว่าเล่นแบบปกติเถอะทุกคน อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่ะต่อไปดิมนี่ของแม่ต้นที่หนึ่งอุ้ยลูกจุ่มแล้วต้องรีบเอาขึ้นลูกน้ำมันเปลี่ยนสีอุ้ยสีมันมีกะสีมันตกด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มแล้วต้องรีบโอ้ยจุ่มแล้วต้องรีบเอาขึ้น
ต่อไปดิม
อ่าตอนนี้ต้นไม้ทั้งห้าของเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ได้เอาต้นไม้จุ่มน้ำแล้วก็เอาขึ้นปักปักในที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะทุกคนดูมือแม่ดิ เห็นไหมสีตกนะอ่ะโอเควิธีต่อไปนี่แม่จะใช้ตัวนี้แม่จำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะดูดน้ำที่เหลือขึ้นมาแล้วก็มาแบ่งแบ่งแบ่งใส่ใส่ที่ต้นไม้ให้ครบทุกทุกต้นนะเพื่อที่ น้ำจะได้ดูดซึมขึ้นต่อไปนะแล้วเรามารอดูผลลัพธ์กันทุกคน อ่านี่วิธีการก็คือบีบลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาจุ่มน้ำแล้วก็ปล่อยนี่อ่าเสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็บีบออกแบบนี้ครับนี่บีบออก
อ๋อ ของดิมอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่ะฮะ
รีบออก
ใช่
เอาเยอะๆ
อ่าโอเคตอนนี้แม่และน้องดิมก็เอาน้ำเทใส่ต้นไม้ทั้งห้าของเราครบหมดแล้วนะน้ำก็หมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้เหลือแต่รอดูนะทุกคนรอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะออกดอกออกผลออกใบมาให้เราดูนะในในรูปก็คือออกมาเต็มเลยนะทุกคนนี่นี่นี่ให้ดูตัวอย่างอ่ะดูดูดูเนี่ยสามต้นในกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่สามต้นในกล่อง แล้วก็อีกกล่องนึงก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนโอ้สวยงามมากเหลือแต่ว่ารอเวลานะ โอ้โห ทุกคนเขาบอกว่ารอประมาณห้าถึงหกชั่วโมงโอ้โห อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นแม่คิดว่า เดี๋ยววันนี้แม่จะวางเขาข้ามคืนแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะทุกคนว่า น้องๆจะเต็มต้นแบบที่เขาว่าไหม รอดูพรุ่งนี้เช้านะอ่ะนี่เราไปนอนกันเถอะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้นไม้มันถึงจะโตครับลูก <laughs> ดิมแอบเศร้าไม่เคยเล่นของเล่นอะไรที่ต้องใช้เวลานานเท่านี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าคนไป อ่าโอเค วันนี้เราก็ตื่นเช้ามาแล้วแต่งตัวเตรียมไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมครับโอเคก่อนไปโรงเรียนเดี๋ยวเราไปเช็คดูต้นคริสต์มาสทั้งห้าต้นของเรากันน้องดิมพร้อมไหม ดูซิว่ามันจะโตหรือยังไปไป เดี๋ยวค่อยเอาไปก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเอาไป มามาลงมาไปดูต้นคริสต์มาสของเรากันก่อน
เราด้วย
มามาเร็วมาเร็ว
แม่
อะไรลูก ว้า มันตก เพราะว่ามันหมดเวลาไงลูก คือมันควรจะอยู่แค่ประมาณหกเจ็ดชั่วโมง แต่เราอะเล่นตอนกลางคืนแล้วเรานอนมันเลยเกินมันเลยตกครับน้องดิมอย่าเพิ่งจับนะครับอย่าเพิ่งจับเดี๋ยวมันเผื่อมันเลอะมือครับลูกอ่าทุกคนดูดูโอ้โหนี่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 ดูหู ดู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 บานเต็มต้นเลยว้าวต้นคริสต์มาสน้องดิมชอบไหมลูกชอบไหม เหรอหนูชอบต้นไหนต้นไหนที่สุดชี้สิชี้สิหนูชอบต้นไหนที่สุด
อันนี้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 
<laughs> ชอบห้าต้นเลยเหรอแล้วถ้าแม่ให้หนูเลือกต้นเดียวหนูเอาต้นไหนหรอถ้าให้เลือกแค่ต้นเดียวเอาต้นไหน
หนูอยากเอาสองอัน
ไม่ได้ให้เอาอันเดียว ไหนต้นสีเขียวเหรอ
เออเอานี้
สีชมพูเหรอทำไมชอบต้นสีชมพูอะครับ
เพราะว่ามันสวย
อ๋อมันสวยใบมันก็จะร่วงโรยตามกาลเวลาของมันไปเรื่อยๆนะทุกคนอ่าดูดูของเล่นก็สนุกสนานดีนะให้น้องได้ตื่นเต้นได้ฝึกการรอคอยแม่ว่าต้นกลางนี่เหมือนเหมือนอันนี้เลยอะบรอกโคลี่อะ <laughs> อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้แม่และน้องดิมก็มารีวิวเจ้าต้นคริสต์มาสนี้ให้น้องๆได้ดูกันนะเดี๋ยวน้องดิมไปโรงเรียนก่อนสำหรับคลิปนี้แม่ฝากน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย โอ้โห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 คนมีความสุขคนมีความสุขคนมีความสุขก่อนไปโรงเรียนโอ้โหโอ้โห